คอนโดน่าอยู่ ทำเลดี ในราคา 9,000 บาท สวัสดีครับ คลิปนี้ผมพามาอยู่กันที่คอนโด A Space Me สุขุมวิท 77 ครับ พิกัด ซอยสุขุมวิท 77/1 อยู่ใกล้พาราไดซ์พาร์คและซีคอนสแควร์ครับ ในส่วนกลางทางโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกคือสระว่ายน้ำ สวนสาธารณะ และฟิตเนสครับ มากันที่ตัวห้อง โดยห้องนี้นะครับมีขนาด 35.44 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำครับ ห้องนั่งเล่น จะมีทีวีพร้อมชั้นวาง มีโต๊ะกลาง และก็โซฟาครับ ห้องครัวจะมีเครื่องซักผ้า ซิงค์ ไมโครเวฟ และตู้เย็นครับ ห้องนอนจะมีโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า และก็เตียงนอนครับ สุดท้ายห้องน้ำจะมีชุดสุขภัณฑ์ และเครื่องทำน้ำอุ่นตามที่เห็นครับ หากสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ propso.com line @propso หรือโทร 081 755 4553 ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ